สวัสดีค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้ ขออนุญาตนำทุกท่านมารู้จักกับประโยชน์ของเห็ดเข็มทอง จากข้อมูลอ้างอิงของ พบแพทย์ .com maggie.co.th ทำให้ทราบว่า เห็ดเข็มทองมีประโยชน์ต่อสุขภาพ มารับฟังประโยชน์ในการรับประทานเห็ดเข็มทองกันค่ะ เห็ดเข็มทองช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบเผาผลาญในร่างกาย เพราะเห็ดเข็มทองมีกากใยที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบเผาผลาญในร่างกาย ทำให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารต่างๆได้ดียิ่งขึ้น และลดการสะสมของไขมันส่วนเกินต่างๆ ที่สำคัญยังมีแคลอรี่ต่ำ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก เห็ดเข็มทองช่วยลดคอเลสเตอรอลในร่างกาย กากใยของเห็ดเข็มทองสามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด และป้องกันภาวะไขมันในเลือดสูง ทำให้ลดความเสี่ยงที่ก่อให้เกิดโรคหัวใจ หรือโรคหลอดเลือดหัวใจได้ เห็ดเข็มทองช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย เห็ดเข็มทองมีไฟเบอร์สูง จึงช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องท้องผูก หรืออาการลำไส้แปรปรวน เพราะเห็ดเข็มทองจะช่วยกระตุ้นให้ลำไส้ทำงานได้ดีขึ้น เห็ดเข็มทองช่วยบำรุงสมองและระบบประสาท เห็ดเข็มทองมีกรดอะมิโนสูง ที่ช่วยเสริมสร้างและพัฒนาการทำงานของระบบสมอง โดยเฉพาะในเรื่องของความจำ จึงช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคอัลไซเมอร์ได้ เห็ดเข็มทองช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เพราะเห็ดเข็มทองอุดมไปด้วยโปรตีน วิตามิน และแร่ธาตุต่างๆ ที่มีส่วนช่วยในการเสริมสร้างและเพิ่มภูมิคุ้มกันภายในร่างกาย ทำให้ร่างกายแข็งแรง และห่างไกลจากโรคต่างๆได้ แต่สำหรับผู้ที่แพ้การรับประทานเห็ดก็ไม่ควรรับประทานเห็ดเข็มทองนี้ด้วยนะคะ ว้าว เห็ดเข็มทองถือเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับการนำมาทำเมนูต่างๆ เพราะไม่ใช่แค่อร่อย แต่ยังอุดมไปด้วยประโยชน์มากมาย หากเรารู้จักรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะ รับรองว่าสุขภาพดีแน่นอน ขอขอบพระคุณข้อมูลดีๆ จากพบแพทย์ .com maggie.co.th และขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ ขอขอบพระคุณค่ะ